สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคมดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะด้านการเงินจะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภยิ่งขยันยิ่งทำยิ่งได้ค่ะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มและที่สำคัญท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอกันมานานนะคะเอาล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกรกฎกันบ้างมารับฟังกันเลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านดีขึ้นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดท่านจะมีกัลยาณมิตรคอยเคียงข้างท่านจะมีกิจกรรมให้ทำเพิ่มมากขึ้น ต้องทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาค่อนข้างที่จะยุ่งขออนุญาตเตือนก่อนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างขี้หลงขี้ลืมไม่ค่อยมีสมาธิเพราะว่ามีเรื่องให้ท่านนั้นคิดอยู่ตลอดเวลาขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานนะคะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุม จะส่งงานก็ต้องเช็คแล้วเช็คอีกเช็คให้ดีๆเช็คให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วค่อยส่งงานโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายระวังจะส่งออเดอร์ผิดทอนเงินให้ลูกค้าเกิน ระวังเอกสารโดนตีกลับต้องแก้ไขช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วนั่นเองนะคะงานจะไม่นิ่งมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางงานไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้เคลียร์งานเอาไว้รอได้เลยนะคะเพราะว่าในช่วง 16-31 สิงหาคมงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งอย่าได้ประมาทการทำงานโดยเด็ดขาดงานไหนเร่งงานไหนด่วนงานไหนที่สำคัญเร่งเคลียร์งานรอเอาไว้ได้เลยงานของท่านนั้นมีมากขึ้นมีดวงได้ทำงานแทรกงานเร่งงานด่วนมีเรื่องให้ท่านต้องอึดอัดลำบากใจเกี่ยวกับการงานและคนรอบข้างบางคนมีดวงได้รับผิดชอบงานแทนคนอื่นหรือทำงานของคนอื่นชั่วคราวช่วงนี้นะคะท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอกันมานานสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์รับซ่อม service ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมานะคะเขาจะกลับมาอุดหนุนนำงานมาให้ท่าน ทำกลับมาใช้บริการอีกครั้งในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มหากท่านรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามาค่ะ หากท่านทำงานประจำก็จะได้ทำงานล่วงเวลาวันหยุดไม่ได้หยุดต้องเข้าบริษัทหรือไม่ก็ออฟฟิศบางช่วงนะคะบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะแก้ไขสำเร็จและทำงานสำเร็จในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันงานค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะเพราะว่างานใหม่ๆจะเข้ามาเพิ่มบางช่วงทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วงานจะสำเร็จและมีข่าวดีๆเข้ามา ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมควรจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานและการใช้ชีวิตของท่านเป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นงานที่เข้ามาใหม่ก็มักจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยากแต่สุดท้ายแล้วท่านก็จะรับมือได้นะคะแก้ไขกับปัญหาเก่งเจรจาต่อรองพูดคุยผลประโยชน์ในช่วงระยะเวลานี้สุดท้ายแล้วจะ สุดท้ายแล้วจะสำเร็จนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ทำให้เต็มที่เพราะว่าหากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือและที่สำคัญจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้น มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ไม่น่าเป็นห่วงเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองเพราะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะท่านมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาสำเร็จได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา มีคนคอยช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินรายจ่ายบางอย่างของท่านจะลดลงนะคะเพราะจะมีใครบางคนภายในครอบครัวของท่านช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะเป็นบุตรที่เขาบรรลุนิติภาวะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วหรือคู่ครองคนรักจะช่วยเหลือท่านมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจมีข่าวดีๆด้านการเงินเข้ามาค่ะท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นในเรื่องของเงินเงินทองทองไม่ค่อยจะเครียดเรื่องเงินเงินทองทองหมุนเงินได้มีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นหากการเงินติดขัดมีปัญหาขึ้นมาจริงๆสุดท้ายแล้วท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ สำหรับภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะมีมาเรื่อยๆนะคะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วยในช่วงระยะเวลานี้ เช่น จู่ๆก็ต้องซ่อมแซมบ้านกระทันหัน รถเสียต้องส่งซ่อม หรือจอดอยู่ดีๆ ก็มีรถคันอื่นพุ่งมาชนหรือมีรอยขีดข่วน มีสิ่งของภายในบ้านบางอย่างแตกหักชำรุดพังเสียหาย ไม่สามารถซ่อมแซมได้ก็ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน หรือไม่ก็ จะหมดเงินไปกับการซ่อมสิ่งของบางอย่าง ค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับบุตรหลานบางคนจะเพิ่มมากขึ้น มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้านการเงินด้วยนะคะ รายจ่ายยังคงสูงนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ และ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ ระมัดระวังการใช้จ่าย หากท่านนั้นมีสติ ในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ หากท่านมีสติในการใช้เงิน ถือว่ามีเงินให้ใช้จ่ายตลอดช่วงระยะเวลานี้เลยทีเดียว แต่ว่าบ้านไหนที่มีบุตรหลานหรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ท่านจะต้องทำใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถามว่าเสี่ยงได้หรือไม่ เสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะ แนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ถือว่าเป็นการแนะนำหรือเปล่า เตือนดีกว่าเนาะ อย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เพราะถึงท่านได้มาก็ได้มาไม่มาก ได้มาแค่หอม คือได้มานิดๆหน่อยๆ พอได้ซื้อขนมอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านมีดวงได้เงินจากการทวงหนี้ทวงสิน บางท่านมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น กู้ยืมสำเร็จก็มีนะคะ มีเงินใช้จ่ายในทุกเรื่องแน่นอน แต่ว่าแนะนำในช่วงระยะเวลานี้ ท่านค่อนข้างที่จะทำงานหนักและพักผ่อนน้อย บางช่วงใช้ความคิดเยอะด้วย พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆก็ได้ เดินทางท่องเที่ยว หรืออยู่กับคนที่ท่านอยู่ด้วยแล้วสบายอกสบายใจ อยู่กับคนที่คิดบวก กอดบุตรหลานเล่นกับบุตรหลานก็ได้ แล้วพลังบวกของท่านจะกลับมานะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เช่นช่วยเหลือคนแก่เด็กคนพิการนะคะ คนที่ลำบากอะไรประมาณนี้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ผลบุญเหล่านี้แหละ จะหนุนนำในวันที่ท่านนั้นมีอุปสรรคและปัญหา จะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ